ความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ลูกหาบหมด
นักท่องเที่ยวที่มาถึงเชิงเขาแล้วหากมีความประสงค์จะใช้ห้องน้ำห้องสุขาอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้จัดไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวดังนี้จุดที่หนึ่งด้านข้างติดต่อร้านค้าบนเขาเท่านั้น อุทยานแห่งชาติภูกระดึงขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ให้ความ
นักท่องเที่ยวท่านใดไม่สามารถถือไฟด้วยตนเองได้นะครับโปรดให้รอสักครู่ตังเราไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกหาบเราได้หมดแล้วนะครับ สองร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบ
เอาผลไม้ไปวาง
แต่ยังไม่ได้ชำระค่าสถานที่
ครับที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงของปีนี้นะครับ ก็เริ่มคึกคักขึ้นมาครับอากาศก็เริ่มเย็นลงวันสองวันนี้ครับคาดว่าจะเย็นลงภายในที่เขาคาดการณ์กรมอุตุนิยมคาดการณ์วันที่ห้าถึงวันที่เก้า ก็เย็นลงเมื่อวานสิบสององศานักท่องเที่ยวก็เริ่มคึกคักหนาตา วันนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวสะสมอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คน เมื่อเช้านี้ก็เริ่มหนาตาเริ่มเริ่มตั้งนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงกำหนด ขีดจำกัด ในการรองรับได้ของนักท่องเที่ยวหรือว่า Carrying Capacity ไว้ที่ ห้าพัน คน คาดว่าปีนี้น่าจะเกินสำหรับวันนี้และวันพรุ่งนี้น่าจะเกิน วิธีแก้ปัญหาก็คือก็สามารถไปท่องเที่ยวในอุทยานใกล้เคียง ครับไม่ว่าจะเป็นภูผาม่าน ไม่ว่าจะเป็น เชียงคานนะภูเรือหรือแม้กระทั่งภูเขียงทรายหรือว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงกระจายนักท่องเที่ยวไป วันที่นักท่องเที่ยวลงมาเสร็จแล้วก็สามารถมาขึ้นภูกระดึงได้ในวันที่นักท่องเที่ยวท่านอื่นลงมานะโดยสามารถติดต่อได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็น พี ดอท จี โอ คือเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับหรือไม่ก็โทรสายตรงมาที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ศูนย์ สี่ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง